รัตนัตยัสสะ อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชาสัทธยุตละปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชละสหัสสานิ อติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะ จิตตมาสัสสะทุติยังทินังวาลวเสนะปนะละวิวโล โหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานศาสนายุกาลขณนาสัลลเคตาภา ติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่ดับขันหันพระพัก เข้าสู่พระปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นบัดนี้ล่วงแล้ว ได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระพรรษาปัจจุบันสมัยเดือนเมษายนนมาศ สุรทินที่สองวันอาทิตย์ณวันนี้จัดเป็นปัจจุบันวาน อิโตปลังสกจังธัมโมโสตโพเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจงยังไงโสตประสาทแก้ว กล่าวแล้วคือหูแก้วทั้งสองข้างของตนให้โสพลประดุจดังภาชนะเงินภาชนะทอง ออกมาคอยรองรับพุทธพจน์รสพระสัทธรรมเทศนาดังอาตมาภาพจะได้พร่ำสรรพรรณนา ในส่วนอานิสังสกุลปุญญาลาสีพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาแก่ท่านบรรดาเมธีชนคนนั่งฟังทั้งหลาย จงตั้งใจโดยสัจจะเคารพคารวะในธรรมะเป็นอันดีเทิน มุง